ถามตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมกล้าณรงค์ พันธ์พินิจครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติภูเฟื่องครับ
ก็อยู่ที่
จังหวัดสุราษฎร์ครับ
เดิมแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมบ้างตอนนี้
ครับผม มีสิงห์ดำเพื่อนๆพี่ๆในค่ายมาช่วย
ตอนนี้เราอายุ
17ครับผม
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
55 56ครับ
มวยสไตล์อะไรของเรา
ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเพชรป่าสักเนาะ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
เคยครับผม
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
พอเคยแพ้เข้ามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ใช่ครับ เบียดครับผม
พอไปเบียดกัน
ครับผม
เขามวยสไตล์
มวยเข่ามีหมัด
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ครับผม
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
115ครับ
115ต่อยที่
อ้อมน้อยครับใช่ครับ
อ๋อที่นี่เหรอ ตอนนี้ต่อย117เลยอะ
ครับผม
ปล่อยขึ้นมา
ปล่อยขึ้นมา
เพราะ15มันบีบแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ที่วันนี้เอาคืนได้ไหม
ได้ครับผม
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
แล้วล่าสุดต่อยใครไป
แต่กับ เผด็จศึกครับ
ที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยเป็นไงผล
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนอีกวันนี้แพ้ติดต่อเลยเดี๋ยวนี้
แพ้หนึ่งชนะสอง
แต่วันนี้พอมาแจ้งเกิดพอมาเอาคืนด้วยนะ
ครับผม มาขึ้น
117เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
เกินจุดสองจุด
จุด2 จุด 3นิดเดียวก็ยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายตอนนี้
ครับผมครับผม เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อม
แค่เอาชัยชนะกลับบ้าน
คุมมากี่กิโล
2 กิโลกว่า3กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60 กว่าไฟ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
เต็มที่แน่นอนครับขอชัยชนะกลับบ้านครับ
โชคดีก่อนครับ
ครับ